สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวแดงก็ได้มีโอกาสมาเลาะอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนเช้าๆนี่ฝนตกมาแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ มาสนามหลวงครับ สนามหลวงมื้อนี้มีงานเทิดพระเกียรตินะครับ มีงานเทิดพระเกียรติเฮามาเบิ่งเด็กน้อยนักเรียนกำลังเดินแถวเข้ามา เพื่อตั้งแถวเข้ามาร่วมในสนามหลวงเนาะครับเนาะ นี่ครับเด็กน้อยนักเรียน ประเทศไทยครับ คนไทยเห็นแบบนี้แหละครับ บ้านเมืองเขาถึงเจริญเนาะครับเนาะ เด็กน้อยนักเรียนกับผู้ใหญ่ก็มีครับตัวลูกเสือ เอิ้นว่าลูกเสือเนาะครับเนาะลูกเสือไทย
ลูกเสือยาวมาก
หลายจังหวัด หลายโรงเรียนด้วยกันครับ ที่มาร่วมอยู่นี่ ยืนแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย โอ้น่าภูมิใจนะครับเนาะ นี่แหละครับคือการแสดงออก ของประชาชนคนไทย ในวันสำคัญแบบนี้เนาะครับเนาะ งานเทิดพระเกียรติ มัธยมวัดสิงห์ นี่คือโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
เตรียมน้อมตามมาเลยลูก
ดีครับอากาศบ่ร้อนมื้อนี้ เมื่อเช้านี้ฝนตก รินๆจักหน่อยตอนนี้หยุดแล้วครับ นักเรียนกำลังเดินแถวเข้ามา มัธยมวัดธาตุทอง
เดี๋ยวอีกกองหนึ่งขึ้นนี่เลย
มื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะครับ คนไทยร่วมใจกัน ใส่เสื้อเหลืองครับ เพื่อมาเทิดพระเกียรติ ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนาะ ตัวเล็กตัวน้อยนักเรียนมาเมิดครับ วัดสะแกงาม อันนี้สีขาวครับ สีขาวสวยงาม มาแล้วครับโรงเรียนครับ อันนี้เป็นผู้หญิงเนาะครับเนาะ วัดโป่ง กระทิ่งบนครับ ลูกเสือผู้หญิงก็มีนะครับเนาะ นี่ครับลูกเสือผู้หญิง นี่แหละครับประเทศไทยเขาปลูกฝัง เด็กน้อย ให้มีความระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับ การศึกษาสำคัญครับ เพื่อที่นำการศึกษานั้นมาพัฒนาประเทศ
ก้อยครับเดี๋ยวด้านหลังดันขบวนนี้มาเลยก็ได้มันจะได้
มาอีกโรงเรียนหนึ่งครับ ผู้หญิงคือกันครับ นักท่องเที่ยวก็ ถ่ายรูปคือกันครับ มื้อนี้มามากมายหลายโรงเรียนครับ สนามหลวงมื้อนี้นับว่าคึกคักเป็นพิเศษเลยเนาะครับเนาะ โอ้โห นี่คือวงดนตรีวงใหญ่เลยครับนี่ วงดนตรีครับแต่งตัวสวยมาก เดิน พร้อมเพรียงกันนี่ครับ สวยงาม ขบวนยังเหลือหลายครับออกอยู่ข้างนอกอยู่ถนนใหญ่ก็ยังครับ กำลังเข้ามาครับ ยาวเหยียดไปเลยคุณครับยังบ่ทัน คุณครับ ยาวขนาด เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดหูเปิดตาเนาะครับเนาะ ไม่หมดง่ายๆนะครับ นี่ครับตัวเล็กตัวน้อยก็มีนะครับ
นิดนึงต้นนิดนึงใจเย็น
ตัวเล็กตัวน้อยก็มา
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลูกเสือ เดินตามเลยครับเดินตาม ตามตามตาม ตามเลยเดินตามเลย